สวัสดีครับ มานะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ ไอ้นี่ นี้เลย ที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับ ว่าจะให้มันเป็นจอสี อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยโอเคเห็นนะ จะให้มันเป็นจอสีอย่างนี้ต้องทำยังไงมีน้องๆพี่ๆหลายคนถามเข้ามาเลยว่าเฮ้ยมันเป็นสีได้ด้วยเหรอเลยบางคนก็รู้แล้วนะครับที่แบบว่าเออมามาคอมเมนต์ช่วยก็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 ขอบคุณมากนะครับในเพจแต่ว่าทีนี้ ก็มีหลายๆคนที่ ไม่กล้าจริงๆเพราะว่ามันมันเป็นยี่ห้อก็ก็บางก็แพงสำหรับหลายๆคนอยู่นะครับก็ ขอให้มาแกะให้ดูหน่อยแกะมันให้ดูหน่อยไม่ไม่แค่แกะไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเดี๋ยวแกะปุ๊บแล้วอะไรมันเด้งออกมาแล้วหายแล้วหรือว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนให้หมดเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะมันเลยนะฮะก็สอนแบบปลอดภัยเลยโอเคก่อนอื่นก็มาแกะมันออกก่อน แกะมันออกให้หมดเลย โอเค ออกให้หมด อะไรฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนี่ตอนนี้เอาออกไปก่อนเลยนะครับ รวมทั้ง นี้ด้วย เอาออก ฐานหนึ่งก้อนเอาออก แล้วก็นี่นะครับจะเห็น รูสองรูนี้นะ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ยใช้ไขควงไขควงเล็กๆนะ ธรรมดาไขเข้าไปเลย โอเค นี่นะเขายัดเข้าไปในรูเลยนะ ยัดเข้าไปอ๋อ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 ออกไหมเนี่ยเพลงก็มันเหลือเกิน โอเค มันออกแล้วแหละแต่มันคาอยู่ในรูนะ ช่างมัน โอเคน่าจะออกแล้ว แล้ววิธีแกะ แกะยังไงดีเมื่อมันแน่นเหลือเกินพี่เอ้ย ผมจะเอามันออกไงดีเนี่ย ก็พยายามแกะเข้าไปแค่นั้นเองเรามีความพยายาม ดึงมันออก <laughs> ไม่ใช่ นี่ มากดตรงนี้ กดที่ปุ่มสองปุ่มสามปุ่มที่มันมีให้เรากดเนี่ยค่อยๆนะอย่าไปกระแทกกระทันมันเยอะนะครับ ค่อยๆกดมันลงไปนะ กดมันลงไปอืดมันก็จะเลื่อนขึ้นมาอืด กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง อืด อืด กดเข้าไปค่อยๆกด เดี๋ยวมันก็ออกนะครับ ไม่ต้องไปเอ้ยของผมมันไม่ออกอ่ะแกผมก็ดึงเหมือนกันอ่ะเจ็บมือเหมือนกันเชือกด้วยก็ได้เนี่ยช่วยดึง ช่วยดึง มันก็อยู่ในตัวเครื่องมัน อ่ะต้องดักแป๊กแล้ว ขอตรงนี้อีกทีนึง ไม่ต้องไปหาอะไรกดนะครับนิ้วเรานี่แหละนะไม่ต้องไปหาโอ้โห ไขคงไขควงมาจิ้มเดี๋ยวมันเป็นรอยแล้วก็พังนะ ค่อยๆดึง มันก็จะค่อยๆขยับอ๋อน็อตหลุดออกมาเก็บดีๆนะครับน็อต ระวังหาย อ่าเห็นไหม นั่นไงเห็นไหมครับ หลุดแล้วอะไรก็ไม่รู้หลุดออกมา อ่ะแต่เรามาดูนี่ก่อนหน้าตาของมัน พอบางคนพอจะมองออกหรือยัง ยังถ้าบางคนยังโอเคเดี๋ยวเรามาสอนกันนะครับ นี่เลย ที่มันกระเด็นออกมาเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เก็บไว้ก่อน จะมีสปริงหนึ่งอัน แล้วก็แท่นอะไรไม่รู้ดำๆพลาสติกหนึ่งอัน แล้วเมื่อกี้ก็จะมี ปุ่มบวกลบของเรานั่นเอง แล้วก็ ปุ่มกดโอเค ทั้งหมดจะมีสี่อย่างนี้นะห้ามให้สี่อย่างนี้หายนะนอกนั้นก็จะเป็นแท่นธรรมดานะครับ แผงวงจรสวิตช์ที่มันมากับตัวเครื่อง โอเค ปุ่มนี้ สปริงอันนี้กับปุ่มนี้อยู่ไหน อยู่ข้างบน เห็นไหมมันจะมีแท่นสีทองนะรูสีทองไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันที่เราเสียบหัวแทงนะครับโอเค เอาสปริงใส่เลยปึ๊บ แล้วก็เอานี้ อันนี้เนี่ยไอหัวเนี่ยมันชี้ไปตามขั้วสายไฟของเรานะครับ ปิดมันลงไป มันก็จะกดได้อย่างนี้นะ เห็นไหมเออโอเค มันก็เป็นที่ใส่ถ่านของเรานั่นเอง เราก็ใส่ถ่านลงไปเลย ปึ๊บ นี่ก็จะติดแล้วเห็นไหม อ่ะนี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะเมื่อกี้ผมแอบแกะมันออกแล้ว ถ้าเรา ปิดตรงนี้เข้าไปมันก็สวิตช์มันก็ติดแค่นั้นเองเพราะเราใส่ถ่านเข้าไปแล้วนะโอเคแล้ววิธีที่จะทำมันง่ายๆเลย นะครับ ถ้าเกิดเราเอามันออกเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแผงไฟใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องแบ่งเส้นเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมครับ แล้วกล่องมันมา แล้วกล่องมาอย่างนี้อันนี้ก็ยังจับมันไว้อยู่นะโอเคยังให้มันเป็นสภาพนี้อยู่นะครับเนี่ยเราก็จะคอยกดมันดูได้เรื่อยๆนะโอเคเราก็กลับ หัวมัน แล้วก็ข้างบนเนี้ยใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป อย่าให้มันหลุดนะระวังนะโอเคเลื่อนเข้าไป แค่นี้เอง เราก็ได้แท่นทำแล้วโอเค ทีนี้ต่อไป ก็เป็นหน้าที่ของกระดาษแก้วของเราแหละ แปะมันลงไปเลยตัดแปะนี่แหละอยากได้ยังไงอยากได้สีอะไร แดงเหลืองเขียวน้ำเงินตามใจ ให้มันแบ่งเยอะเท่าไหน มากมายไก่กองเดี๋ยวผมแบ่งวันนี้ผมเดี๋ยวผมแบ่งให้ดูสามอันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ คร่าวๆแล้วกันนะแล้วพี่ๆน้องๆอยากเอาไปทำยังไงตามใจ สบายบือเลยโอเค ตัดมันให้เป็นแผ่นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ก็ตามพอดีมันแหละ นะ สี่เหลี่ยมเล็กๆมา ต่อไปก็สกอตเทปใส เอาสกอตเทปใสเราเนี่ยแปะทับมันลงไปเลยนะ แปะทับมันลงไปเลยนะพี่ๆนะเห็นไหมผมก็เทิบให้อ่ะ แปะทับมันลงไปนะครับ อย่างนี้เลยนะ รีดฟองอากาศหน่อยไม่ให้มัน อืมเรียบเนียนสวยงามตัดปึ๊บ ได้อย่างนี้นะครับ ลอกมันออก มันเอามาทาบเลยแค่นั้นเองกดดูสวิตช์ไฟ อยากให้มันอยู่ตรงไหน ตัดเก็บขอบหน่อยนิดนึง ให้มันไม่เลย ให้สติกเกอร์มันไม่เลยออกมานะก็ดู เหลื่อมๆของ เส้นดีๆนะครับ บางทีเนี่ยเรา ติดมันลงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าเราจะดูแต่หน้าตรงมันอย่างเดียวนะบางทีเราก็นอนตะแคง ชมของตัวเองบ้างนะ ก็ติดให้มันไม่เหลื่อมกันนะครับ สีแดงก่อนไปเลยสีแดง แรงฤทธิ์ ป้าบเข้าให้ เสร็จนี้ ตัดมันออก ปึ๊บ ก็ให้มันติดตัวกล่องมันไว้ อีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกัน อย่างนี้นะ อยากจะเขียวเหลืองแดงอยากจะแดงเหลืองเขียวเลเก้ อยากจะม่วง ก็แม่สีมันก็จะมีตามเนี้ยนะครับ เราก็ผสมสีของเราเองได้ก็เหมือนตามแม่สีเลย อย่างที่เมื่อกี้ของผมมีสีม่วงก็เอานี่แหละน้ำเงินกับแดงผสมกัน อ่าผมลองผสมให้ดู เอาน้ำเงินกับแดงปิดกันไว้นะ เห็นไหมมาแปะ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็เรียงตามแม่สีที่เราอยากทำ ตามใจเลยอ่าต่อไปผมเอาสีน้ำเงิน ฟุ้งฟิ้งน่ารักนิดนึง ใครจะถนัดคัตเตอร์ก็ก็ก็ไม่ได้ จะ ห้ามนะครับคัตเตอร์ก็ก็ตรงดีเหมือนกันนะ โอเคแปะมันลงไปเหมือนเดิมเหมือนเดิม ตัดออก เท่านั้นเองเท่านั้นเองเท่านั้นเองอ่าอ่า จะแรปไปไหนเนี่ย กลัวพี่ๆน้องๆเหงานะนั่งดูเงียบๆแค่นี้เองนี่ไงสามสี สามสีแล้วไหมสามสีแล้วไหมอ่ะ ลองกดค้าง นี่เป็นไงสองกดค้างก็เป็นสองสีอยู่ดี ฮ่า แค่นี้แหละเราก็จับข้างบนไว้เหมือนเดิมนะครับแค่นี้เองแค่นี้เลย สิบสี่บาทสิบห้าบาท แล้วก็กรรไกร จับมันออกมาอย่างนี้ระวังข้างบนหลุดนะครับจับมันออกมา หรือถ้าหลุดแล้วก็ช่างมันเราเป็นแล้วนี่เออเราเออทำไมอ่ะ หลุดแล้วจะใส่ใส่เป็นแล้วไม่ไม่ไม่สนแล้วก็ ค่อยๆใส่มันลงไปเลยอย่างนี้เลย เอาใส่เหมือนเดิมสปริง แล้วก็ขั้ว ใส่ให้ตรงขั้วแบบที่เราบอกเหมือนเดิมเผื่อเมื่อกี้บางคนมองไม่เห็นนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ดันมันลงไป แค่นั้นเอง ฮือ ดันมันลงไป เอ้าผมลืม <laughs> ขอโทษขอโทษ ผมลืมใส่สวิตช์ใส่สวิตช์ไว้ก่อนเออ ใส่สวิตช์นะครับลงไปตัวเล็กสองตัวตัวใหญ่หนึ่งตัวก็แบบที่เรารู้กัน ว่ามันอยู่ตรงไหนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ นี่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับเหมือนเดิมอ่ะทวนให้สามรอบรอบที่สามเลยแล้วกันเดี๋ยวเพิ่มบางคน ยังไม่ทันอีกนะโอเค ให้ตรงขั้วมันนะ ใส่ลงไปครับ ดิ้นดิ้นจริงๆเลยโอเค ก็ต้องระวังดิ้นด้วยนะค่อยๆใส่มันลงไปนะ อย่างนี้นะวืบ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป เหมือนเดิม น็อตผมไปไหนละโอเค ฝั่งนี้นะอ่ะฝั่งนี้มันยังคารูของมันอยู่เลย โอเค อ่ะสมมุติว่าไขไปแล้วแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไขใหม่ ก็ใส่ถ่านลงไปเลย เท่านี้เองขั้วบวกขั้วลบ เด้งออกมาละ นี่เท่านี้เอง เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ จะใส่แข้งใส่แข้ง เรียบร้อย สวยงาม ตามคอนเซปต์สเต็ปฝรั่ง โอเคครับ ก็ วันนี้ก็รีวิวให้พี่น้องดูเรียบร้อยแล้ว สวยงาม ดี ไอ วาย by น้องมายเองนะครับมาเองมาไงจะใครล่ะ ก็ติดตาม ดี ไอ วาย ครั้งหน้าได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะโพสต์ ในแฟนเพจ ใน Facebook ของผมเองนะครับ E Z แล้วก็ My My E ตัวใหญ่ Z ตัวเล็ก แล้วก็ My My M I N E นะ โอเค แค่นั้น ขอบคุณมากครับ